เฮ้อกะยากะยาหมอนี่เจ้าไม่เลย ใจใจ
บายใจ เฮีย มันไปแล้วนั่น
โอ้ยใจ
ใครว่าไฟแดงวะเฮ้ย นู่นอะสีแดงอะ
ปัดแล้วคือปัดแล้วไอ้แสง
ลงแล้วลงแล้ว
แต่แม่นวนพวก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสูบธัมมังสูบ สังฆังสูบโอมสูบสูบข้าสูบพยาผงนี้มาหมดแล้วอย่าให้พ้นปากได้ให้ระงับดับจิตฟวไปเลยปอด สามอย่าง
แล้วตาไปเรียนมาจากไหนเขมรเหรอ
มาจากภูขันภูขันเอามาจากเขมร
อ๋อคือสุรินทร์ที่มันอยู่มันอยู่ติดกับเขมร ก็เหมือนว่าวิชาเขมรใช่ไหม อ่ะแล้วเห็นน้องว่ามันมีตลับอะไรอยู่ตลับนั่นคืออะไร
ตลับที่ของของเก่าคือซากซากของผมเอาตลับนวด ตลับ ของ ของนวดโพง
ของผีโพงเนี่ย
ครับ
แต่ในตลับนี่มันมีผีไหมไม่มีแล้ว
ไม่มีหมดแล้วผมเอาไปลอยน้ำหมด
แล้วผีมันไปจริงไหม
ไปหมดเลย
แล้วทำไมชาวบ้าน
ถือว่า มันเป็นของคงก็ไปเรียน
คงคืออะไรผมไม่เข้าใจความหมายทางอีสาน
ความเหนียว ปืนยิงไม่ออก อย่างนี้
คงกระพัน
คงกระพัน แล้วทีนี้อาจารย์บอกว่าถ้าได้ของนี้ไป คนก็ยิงไม่เข้า ปืนก็ยิงไม่ออกฟันก็ไม่เข้า
จริงไหม
จริงครับ จริงเพราะผมแต่ก่อนเป็นนักเลง
พี่ครับพี่พี่มือมือมือถือ
ไปปล้นลักหมดเลยทุกอย่างแต่ก่อนผมแสวงหาของดี
ตาเป็นโจรมาก่อน
ครับใช่ครับ
แล้วการเลี้ยงผีของตาเลี้ยงยังไงอ่ะ
ของผมนั้น กินทอง ทองทองทองใบ ทองที่เขาปิดทองพระ
อ๋อให้ผีมากินทอง
ครับเอามาม้วนให้แข็งๆแล้วก็เวลาเขาเวลาเขาหิว
ทำให้ดูได้ไหมทำดูได้ไหม อยากเห็นวิธีการเลี้ยงผีมากเลย
มันมันมันหมดแล้วเจ้าของ
เอาทีแล้วไม่เอาสาธิตทำให้ดูไหม
ไม่มี
ไม่มีทอง
ทองทองใบทองใบเอามาม้วนม้วนแล้วเป็นแข็งๆเหมือนเหมือนกับปูเข็มนะครับทีนี้เมื่อเวลาเขาอยากกินเขาจะระเบิดตุ๊บ แล้วเขาจะเดือดผุดผุดผุดเราก็เอาทองนี่แย่เข้าไปปุ๊บเดียวเขาจะหยุดเดือดเลย
ไม่กินทอง
มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะมาก
ทำไมในหมู่บ้านนี้ไม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่กันอ่ะ
เลี้ยงค่ะ
เวลาหิวนะเป็ดมันก็กิน ไก่มันก็กินคนมันก็กินวัวควายมันก็กินหมดครับ
แล้วทุกวันนี้ได้ข่าวเห็นนักข่าวบอกว่าตาสูญเสียหมดแล้ว
ครับ
เมียก็เสียแล้ว
เมียก็เสีย
แล้วลูก
ลูกสองคนแต่ก่อนเสียหมด พอดีผมไปดูหมอลูกสองคนคนแรกคนที่หนึ่งที่สองหมดเพราะว่าของนี่แหละมันกินพอไปดูหมอหมอก็ว่า โยมถ้าไม่เอาตลับนวดทิ้งไม่มีลูกเลี้ยงหรอกเขาบอกผมอย่างนี้
ทุกวันนี้ตาอยู่คนเดียว
ครับผมอยู่คนเดียว
อายุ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 เท่าไหร่อายุ
แปดสอง
เหลือเหลือสองลูกตัวเนี้ย เหลืออยู่แค่สองลูก ไปดูตลับไปดิ อ่ะแล้วตอนนั้นลูกยังยังอยู่ไหมตอนนั้นน่ะ
ลูกคนแรก
ตัว
คือคือมันกินในท้องเลยครับ
เอาตาย
สามเดือน
อ๋อคือคือเมียตั้งท้องแล้ว
ว่าสงสัยจะของตลับนวดของของพ่อนี่แหละ เพราะหนูเห็นเวลากลางคืนมันจะออกแสงเขาว่าอย่างนี้ สามีภรรยาพูดกันนะ แต่ก่อน
เนี่ย ทุกคนห้ามกินของในบ้านเขาเนี่ย เพราะมันมียาสั่งจริงไหม
แต่ก่อนมีจริงครับ แต่ก่อน มันมีมันเป็นขั้นตอน
อืม
ยาสั่งมันมีทุกอย่าง จะทำแบบ ถ้ากิน หรือจะเอาแบบสั่งอะไร ถ้ากินหอยคนนั้นก็ตายหรอกครับ ไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรหรอกซากเฉย
อันนี้คือสร้างตลาด
ๆครับ ในอดีตผม
ที่ว่าตาเคยเลี้ยงผี
ใช่
ทำไม
เวลาเวลาเวลาเขาเวลาเขาหิวนะครับเขาหิวมันจะพุ่งออกพอปุ๊บอย่างนี้มันจะเดือดเดือดเลย
คือฝาจะเด้งออกมาเองเลยใช่ไหม
ครับเด้งออกมาเลยทีนี้ทีนี้ของมันก็เดือด เดือดเลยผมเองก็ต้องหาแผ่นทองมาม้วน
ทองทองจริงมันกินไหม
ทองจริงแหละนี่
ไม่มันทองจริงมันกินไหม
ทองทองใบทองใบทองใบ มาม้วนปุ๊บก็สาธุครูบาอาจารย์พอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันหยุดเดือดเลยมันจะออกสีใสๆเลยทีนี้ตลับนวดมันออกสีใสๆ
ไม่ตาตา
คุณนะ
เอาผ้าถุงจับ
ครับ
แล้วเอาเอาผ้าถุงจับยังไงอ่ะขออนุญาต
ก็เห็นแสงผมเอาผ้าถุงห่มปุ๊บนี่ก็ปุ๊บเอาเลยนะครับ
อ๋อใช้ผ้าถุง
ก็มันเป็นตลับอย่างนี้ดิ
อ๋อพอคุมปั๊บมันก็จะเจอไปตลับ
ครับ พอจับได้ปุ๊บ
ผ้าถุงมันก็กลายเป็นตลับอย่างนี้เหรอ
มัด มัด ตลับนี่แหละมันพาเป็นออกแสง
ไม่เหมือนว่าผ้าถุงครอบตลับได้นั่นอ่ะ
เออตลับนี่มันออกแสงเข้าห้องนั้นก็หอบเข้าห้องนี้ก็หอบพอหอบได้มาแล้วผมก็ลงเอากลับนวดใส่ถุงเปิด
ก็เหมือนว่าตาเรียนเนี่ยและตาไม่เชื่อครูที่เขาสอนมา
ใช่ใช่ถูกต้อง
เราใช้วิชาเนี่ยในทางที่ผิด
ครับ
ซึ่งตาก็ยอมรับ
ยอมรับครับ
แล้วตาก็ทำให้ทุกวันนี้ชีวิตก็โดดเดี่ยว
ครับ
มันเหมือนเป็นกรรมไหมตา
กรรมนะ
ตาลองสอนคนเลยนี่
อย่างนี้ผมตาย โพงนี้ก็ไม่มีใครรักษามันก็ลอยไปเขาไว้ว่าไร้ญาติ
ลอย คือ คือเจ้าของตายเนี่ยมันก็ออกของมันเองด้วยใช่ไหม
ออกหากิน
ครับ หากินเอง
หากินเอง
หากินอะไรมาได้ไปกินปูกินปลาไปกินเป็ดกินไก่ไปสารพัด
เอาแต่แล้วในกรณีและในกรณีที่
อืม
โทษนะครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ไม่ตา
ครับ
แต่ และไอ้นี่คืออะไรอ่ะไอ้ตาเป็นโจรอ่ะทำไมตาไม่รวยไม่มีบ้านคฤหาสน์อ่ะ
แต่ก่อน ไม่เหมือนอย่างทุกวันนะครับท่าน
ตาไปปล้นอะไรขออนุญาตปล้นอะไรเมื่อก่อน
แต่ก่อนสามร้อยบาทแพงที่สุดนะครับแต่งงาน
แต่งเมียสามร้อย
สามร้อยบาท
โอ
เดี๋ยว้นี้พันห้านะ
ออกแสงในก่อนที่เราปฏิบัติไม่ถูกตามที่ครูบาอาจารย์สั่งมา เราเกินครูมันก็กลายได้ทุกคนคิดไปอย่างนี้
เขาสั่งว่าไงครูบาอาจารย์สั่งว่าไง
ตลับนี้เราจะพาเหาะ เป็นแสงไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดมเลยนะ
มันมันหมดแล้วครับเหลือแต่ซาก
อ๋อ
นี่นี่ซากเก่า บางที ถ้าวัวควายอย่างนี้เนี่ยเป็นปีจะตายตัวหนึ่ง แล้วแต่ครูเขา
อ๋อมันจะค่อยๆมันจะค่อยๆกินใช่ไหมครับ
เขาบน ใช่
จะค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดนะปีหนึ่งก็จะเริ่มตายตัวหนึ่ง
อ่า เป็นปี
ตาแล้วแล้วถามถามหน่อยแล้วแล้วไอ้ที่บินออกที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้เนี่ยตกลงมันมีเจ้าของไหมหรือยังไง
อย่างอย่างวัว มันสองอย่างครับ
ครับ
สองอย่างหนึ่งไร้ญาติสองมีเจ้าของ
อืม
ตัวที่มีเจ้าของก็เจ้าของไม่ดูแลหิว
อืม
ก็ต้องออกไปหากิน
ครับ
ครับอย่างที่เคย ไปหาส่องปลาส่องอะไรไปเห็นเนี่ย ไปกินกบกินปลา มันมีหลายอย่าง กินกบกินปลาชอบกินของดิบ
อืมแล้วเวลาเจ้าของก็ซ่อนเนี่ยอย่างตามทุ่งนาเนี่ยเขาไปซ่อนยังไงครับ
บางทีก็จะ
เราไปหาเจอไหมเราไปหาดูได้ไหม
ได้ บางทีก็ มีรูโพรงสมัยโบราณเอาไปวางไว้
อืม อืม
กับกับโพรงนั่นแหละ
เขาก็เลยเรียกผีโพง
อ่า
อืม
เอาไว้กับโพรง
อืม
บางทีก็ ถ้าไม่มีที่อยู่จริงๆอย่างผมอย่างนี้เห็นรูปคนนั้นเขาเรียกว่ามันตายแล้วคือเราถือมาหลายปีแล้วทีนี้มันผิดครูเขา
อืม
เนาะถ้าพูดตามหลักการเขาว่าเกินครู
อืม
ทีนี้บางตัวไม่ไม่ไม่สนิทมันจะกลายออกเป็นเป็นเป็นรูปร่างของเจ้าของเลย
อืม
เป็นอย่างนั้นนะ
อืม
อืม
อ้าวเราต้องทำไงต่อครับถ้ามันเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นก็อย่างอย่างน้อยก็ร้ายบางทีก็ถูกอาจารย์เขามา อย่างอย่างที่หมอปลาเนี่ยมาจับ อืม
ต้องมาจับ
จับ จับบางทีเขาก็ โยนใส่กองไฟบางทีเขาก็ทุบ เจ้าของนั้นก็ตาย
เจ้าของหมายถึงว่าตัว
อืม
เจ้าของที่เจ้าของนวดนั่นแหละ
คนเลี้ยง
อืม
ก็คือคนเลี้ยงใช่ไหม
คือคนคนที่เรียนเนี่ยจะตาย
อืม
เวลา
อะไรครับสีแดง
สีแดงก็เลือดเราเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
อืม
ที่ว่า อ่อนแก่อย่างนี้แบบไหน
อ่อนแกเนี่ยนะสีแดง
อืม สีแดง
ครับ
แล้วตัวที่มันแก่แก่มาก
ถ้า แก่มากๆถ้าถ้าถ้าบางตัวไม่คุ้มก็จะเห็นรูปของเจ้าของเลย
ๆอืม
ถึงขนาดนั้นนะครับ
แล้วบางคนเห็นเป็นสีเขียวนี่คือ
สีเขียวคือแสงแสงเรากำลังกำลังเริ่มจะ การการกระทำเรากำลังเริ่มจะ
อืม
จะพลาดแล้วนะ
ครับ
ผมผมรู้สึกตัวว่าผมพลาดตอนไป ไปขึ้นเอาของคนอื่น เพราะอาจารย์ไม่ได้สั่งอย่างนั้น
อืม
แต่ผมมือมันเป็นของดีก็ใช้ใช้เกินครูแล้วทีนี้
อืม
มันก็ตาย เราต้องทำลาบทำก้อยแบบดิบๆลาบเลือดอย่างเงี้ยไปสังเวยตรงนั้นเดี๋ยวก็คำคำมือมือก็ออกมาเลย
อืม
อืม
เพราะเพราะอะไรยาก
อืม
ไม่มีใครบังคับแต่ถ้าของมีเจ้าของไม่เห็นเขาง่ายหรอกครับ
แล้วมันมีบทสวดให้มันออกไหมหลวงเมตตา
มันมันอยู่กับ คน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 ปกครองอีก
เจ้าของ อืม
ถ้าตุกจิกในใจปุ๊บ เขาก็ต้อง มันเป็นสื่อนะครับมันเป็นสัญญาณ เป็นสื่อถ้า ถ้าเราเราเราเคยสังเกตตรงตรงตรงหัวใจเวลาหัวใจมันตึกตักอย่างนี้ทางนู้นนั่นแหละเราก็ต้องต้องบอกเขา พุทธังระงับธัมมังระงับสังฆังระงับ
อืม
อย่ามันก็อยู่แค่นั้นแหละนี่แหละวิธี
อืม
พาไปเที่ยวเหมือนกัน เปิดนะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิด เหาะเหินเดินอากาศไปไปเที่ยวเสร็จนั่นนะ
อืม
ไปเลยแล้ว
อืม
แล้วกลับมาเองเหรอ
กลับมาเองก็ได้ ออกไปได้
เรียกก็เรียก เรียกกลับก็ได้
กลับก็ได้ เวลาเวลาเขาออกเจ้าของเองเพราะว่าเขาหิว
อืม
พวกกินไก่ กินคนกินหมูกินหมาพวกนี้ สัปดาห์ละเดือนละ แต่ถ้ากินของใหญ่เดือนปีละครั้ง
มันกินคนด้วยบ่ ฮะตากินคนด้วยบ่
กินทั้งคน